โอเคครับเราได้กลับมาจากฉากแก้แค้นในเมื่อกี้แล้ว จระเข้ จระเข้
มิวเดี๋ยวดูโถเขาเล่นกันยังไง
เรามาแก้ตอนท้ายคลิป เฮ้ยกลับมา กลับมา อันนะ
นั่นแหละ เร็วช่วยกันตี อุ้ยกลับก่อนกลับก่อน
เป็นแมวบ้าอะไรทุกคน
ก็บ้าไงมิวไม่ดูเลือดมันอะ
อ่ะ
ระวังหมีเถื่อน
น่าสิเล่นไหมเนี่ย
โอ้ย ยิงดิเออ
แมวเถื่อน คลินิกศัลยกรรมแมวเถื่อน ตัวอยู่ไหน
<laughs> อยู่หลังเรือเปล่า
เราจะ ไม่
<laughs> มิวรอมันเร็ว ระวังหมีเถื่อน
หลบแบบ
มาดิแมวเถื่อน มิว แกรอดไว้
โอ้
ตี ตีมันดิ มิว
โบยา
เฮ้ยปลา
ไอ้เปาเคยให้ของดีแล้วบ้างไหม
ปลามันแค่เอาไว้ขี่เฉยอย่ามันก็หมดมิว
เราขี่มีไหม
ระวังหมีเถื่อนนี่ไงมิวไม้
กลับมา
แกต้องมีทักษะในการเล่นมิว มิวรอดมาตรงกลางนี่ ไอ้เกียน ระวังหมีเถื่อน
ตืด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 
<laughs> ดื้อดื้อดื้อ
ตืดตืดตืด
เนี่ยมิวรอดมาตรงกลาง
สวัสดีครับ ใครมันล่อมันออกไป
มิวระวัง หมีเถื่อน
ตืดตืด ไม่
<laughs> มิวโดนแก้เลย มิวฉลาม
ยิปู
มิวไม้
ยิปู
มิวไม้มิว
กลับมา
มิวหมีเถื่อนไม้
กลับมากลับมา
ตั้งนานอ่ะ
ไปเลยยิงสิรอมาแทรกหาเป่าปีแล้ว
ดูเรือด้วยเล่น มิว ที่ขี่อ่ะอ้าว <laughs> มิวไล่ตีกันแบบบ้าเลย เฮ้ยมิวอยู่ตรงนี้ไว้อยู่ตรงนี้ไว้อยู่ตรงเรือไว้
จอก
หนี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  เขาบอกมิวแล้ว ระวังแมวเถื่อน
นี่ทำอะไรไว้
เอ้า
ทำอะไรไว้ ทำเจ็บทำไว้เจ็บแสบแสบเจ็บเจ็บ
อะ
เจ็บเจ็บแสบแสบเจ็บ เย่
ดูหน้าแมวดิ
โอ้ย รอด้วย
เย้
ตืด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 
มิวอัพเซอร์ เออ เออ
ตายบ่อยก็เงี้ย
โอเค อัพหนึ่งก่อน
โอเคเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอก่อนแล้วกันเรามาทำให้ดูว่าเราสามารถสู้บอลจบได้ใช่ไหมไอ้เปล่า
ฮะ
เรามาทำให้ดูว่า เราสามารถสู้บอสนั้นจบได้ภายในหลังคลิปเพราะว่าเราไม่มีทางแพ้ไอ้บอสกากๆง่ายๆใช่ไหมเปล่า
ใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้จะขอลากันไปก่อนแค่นี้เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิป เกมหน้าอาจเป็นคลิปนี้ก็ได้ ไอ้คลิปนี้อาจเป็น คลิปหน้าเป็นเกมนี้ก็ได้ ใครรู้โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ